ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นที่วัดบางคลานหลังเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ไปปะทะกับมวลชนเมื่อสัปดาห์ก่อนทำให้คนของเข้าวัดทำบุญน้อยลงนะคะขณะที่ทางไวยาวัจกรของวัดบางคลานมีการแจ้งความเอาผิดกับคนที่ร่วมก่อเหตุบุกยึดวัดและทำร้ายเจ้าหน้าที่ค่ะ นายพรปั้นเพ็งไวยาวัจกรวัดหิรัญญารามหรือว่าวัดบางคลานอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยทนายความเข้าพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโพทะเลค่ะเพื่อที่จะดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลที่ร่วมกันกระทำการบุกยึดวัดบางคลานทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ขณะเข้าปฏิบัติการทวงคืนวัดเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา การแจ้งความทางวัดได้นำภาพถ่ายและคลิปวิดีโอเป็นหลักฐานแจ้งความในข้อกล่าวหาร่วมกันบุกรุกยึดครองวัดมากกว่าห้าคนขึ้นไปร่วมต่อสู้ขัดขวางการเข้าปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานรวมทั้งข้อกล่าวหาร่วมกันใช้อาวุธทำลายทรัพย์สินภายในวัดเสียหายและสาบสูญไปจากการตรวจสอบพบว่ามีกลุ่มชายชุดดำที่ถูกจับก่อนหน้านี้และอยู่ระหว่างประกันตัวกลับมาร่วมกันปิดวัดอีกรวมทั้งมีกลุ่มคนที่กำลังถูกดำเนินคดีในชั้นศาล และ ศาลตัดสินห้ามเข้าวัดมาร่วมบุกยึดวัดรวมทั้งทำร้ายเจ้าหน้าที่ค่ะ
แกนนำก็ประมาณหลายคนอยู่ครับโดยเฉพาะวันเมื่อวันที่หกนี่ก็มีกลับมาวันที่ชุดดำนี่ถูกถูกจับแล้วก็มีกลับมานะครับกลับมากระทำผิดอีกแล้วก็อีกหลายคนยังถูกแจ้งความอยู่ใน ในขบวนการของของสถานีตำรวจภูธรทะเล ก็ก็ยังกำลังดำเนินการอยู่ก็มากระทำซ้ำอีก อันนี้เราก็เห็นว่ามันก็เมื่อทำซ้ำๆอย่างนี้มันก็ควรให้ ไม่ควรให้ประกันในชั้นนี้ในชั้นตำรวจก็ควรจะให้ประกันกันชั้นศาลนั่นแต่อยากประกันตัวก็ประกันชั้นศาล
พอมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นช่วงวันหยุดที่ผ่านมา คนไปเข้าวัดทำบุญค่อนข้างเงียบเหงานะคะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวพิษณุโลกรายนี้ก็บอกว่าก็ติดตามข่าวทราบถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ที่มาเนี่ยไม่ได้กังวลก็เลยข้ามจังหวัดมาทำบุญในวันหยุดอยู่ค่ะ
นี่เป็นวันหยุดนะครับ ก็เลยอยากจะมาทำบุญที่วัดบางคลานนี่นะครับ แต่ว่ามันก็เนื่องจากมันมีสถานการณ์อย่างที่เห็นนะครับ แต่ก็อยากจะมาดูด้วยว่ามันเป็นยังไง แต่ตอนนี้มาก็สถานการณ์ตอนนี้ก็ดูก็ปกติดีครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาที่วัดบางคลานนี้
นายสุเมธเมธีรัตน์พิพัฒน์นายอำเภอโพทะเลก็บอกนะคะว่าทางวัดได้ยื่นคำร้องต่อศาลขอคุ้มครองชั่วคราวไม่ให้กลุ่มมวลชนขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ส่วนการประสานขอกำลังหน่วยปราบจลาจลตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการประเมินและวางแผนใหม่จะได้ป้องกันและลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยค่ะ